มันจะมี glider ที่ห่างกว่านี้นั่นคือ v เฉลี่ย อ๋อโรงเรียนของอาจารย์มีใช่ไหมมี glider ที่ห่างอันนี้คือแคบที่สุดแล้วที่เราทำได้นั่นก็คือมันจะเข้าใกล้ v ขนาดใดขนาดหนึ่งนะ เพราะนั้นเราจะได้ u ตัวนี้ ได้ v ตัวนี้แล้วก็ได้ t ตัวนี้ แล้วเราหา a ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำตารางเพื่อจะ u เพื่อจะเอาปริมาณเหล่านี้มาคำนวณให้เป็นตารางของ a ตาราง a เนี่ยจะเอาไปเขียนกราฟกับปริมาณที่อาจารย์จะพลอตระหว่าง a กับอะไร เช่น a กับมวล ความเร่งกับมวลหรือความเร่งกับแรง มันแปรผันตรงหรือแปรผกผันอะไรยังไงนะครับเราก็จะเอามาเขียนกราฟ
เดี๋ยวนะ คือปัญหาคืออันแรกเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวนะอันนี้คือ1 ถึง 1 ถึง 2เนี่ยห่างกันคือจดแค่นี้
ใช่ครับนี่คือเวลา
แล้ว จดไอ้นี่ไหมจด
จดครับเพื่อจะหา u
โอเคใช้เวลาแค่นี้ glider ตัวแรกใช้เวลาแค่นี้
ใช่ครับอันนี้คือเวลา
คราวนี้จากนี้เราก็จากตรงนี้ถึงตรงนี้
ใช่ครับ
ว่าอันนี้คือ
เวลานี้จะไปหา u หา v และหา
ถูกเข้าใจอันนี้แต่ว่าไอ้ตัวนี้29ไม่ใช่ไง29.10เนี่ย
a
คือเวลาที่ glider ตัวนี้ผ่านจากตรงนี้ไปผ่านที่จุดนี้ถูกไหม
ใช่ครับ แค่นี้ครับที่มันตัดผ่านถ้ามันวิ่งเร็วเวลาก็จะ สั้น
โอเค เข้าใจแล้ว
อาจารย์ต้องเซตระบบถ้ามีความเร่งเวลานี้จะต้องมากเวลานี้จะต้องน้อยใช่ครับ
ใช่ก็ถึงสงสัยไงทำไมอันนี้มันไม่อันนี้มันมาก
เดี๋ยวอาจารย์ลองเซตระบบก่อนเมื่อกี้ผมเดาเฉยๆไม่ได้เซตระบบให้มีความเร่ง
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ โอเคได้
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยกลับรถนะครับผมต้องแพ็ค
เดี๋ยว